ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ชาวเน็ตถล่มวิจารณ์ แมทธิว ดีน หลังไล่น้ำ ระพีภัทรลงจากเวทีมวย ต้องบอกว่าเดินทางมาได้ครึ่งทางแล้วสำหรับรายการ 10 Fight 10 ซีซั่น 2 โดยนัดนี้เป็นคู่ชกที่ 6 โดยตัวแทนในการแข่งขันในนัดนี้ นักชกจากทีมดำได้แก่บอลอัศนัยเทียนทอง และนักชกฝ่ายขาวได้แก่เต้นันทศัย พิศรยบุตร โดยผลการแข่งขันฝ่ายขาวเต้นันทศัยได้เอาชนะคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์ แต่ทว่าก็ทำเอาเกิดดราม่าขึ้นอีกจนได้ เมื่อช่วงระหว่างการถ่ายทอดสดหลังจากจบยกแรก ขณะที่ทางด้านแมทธิว ดีนและโค้ชอื่นกำลังดูแลเต้นันทศัยระหว่างพักยก เพื่อนสนิทอย่างน้ำ ระพีภัทร เอกพันกุล ก็ได้เข้ามาให้กำลังใจโดยขึ้นไปข้างๆเวทีเพื่อพูดคุยให้กำลังใจและนำยาดมไปให้ ซึ่งงานนี้ทางด้านแมทธิว ดีนกลับไล่ให้น้ำ ระพีภัทรนั้นลงจากเวที พร้อมกับทำท่าชี้ไปที่น้ำ ระพีภัทรก่อนที่จะพูดขึ้นกับพี่เลี้ยงว่า เฮ้ย เอามันออกไป เอามันไปนั่งข้างล่าง จนทำเอาทางด้านน้ำ ระพีภัทรหน้าเสียก่อนลงไปจากเวที ซึ่งจากดังกล่าวก็ทำเอาเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมาย ถึงคำพูดที่ไม่เหมาะสมของแมทธิว ดีน เพราะดูไม่ให้เกียรติน้ำ ระพีภัทรในขณะ ชาวเน็ตอีกฝ่ายก็เข้ามาถกเถียงว่ามันมีผลของการดูมวยไม่ให้เข้าไปวุ่นวาย เพราะอาจจะผิดกฎและทำให้นักมวยเสียสมาธิได้ จากนั้นก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันต่อว่าหลังจากที่น้ำ ระพีภัทรโดนแมทธิว ดีนไล่ลงจากเวที ก็ไม่เห็นน้ำ ระพีภัทรในจออีกเลย รวมไปถึงช่วงพักยกพิธีกรภาคสนามเรียกหาเพื่อที่จะสัมภาษณ์ แต่ก็หาไม่เจอ ทำเอาเกิดเป็นดราม่าใหญ่โต